เล็งหารถตู้เอาไว้ใช้งานสักคันอยากได้ไมล์น้อยๆนะคะ วันนี้ทรายจัดให้เลยค่ะ เอาแบบไมล์ต่ำแสนกันไปเลย แปดหมื่น นิดๆนะคะ ถึง เก้าหมื่น นะคะ มีนะเลขไมล์น้อยๆ ทั้งนั้นเลย เป็นเลขไมล์จริง ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไม่มีประวัติกับไมล์กอไมล์สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังกังวลนะคะ ไมล์แท้หรือเปล่า ไมล์เดิมหรือเปล่า แน่นอนรถของเราเป็นรถปลดประจำการนะคะ ก็คือช่วงที่รถออกมาใหม่ๆป้ายแดงอ่ะ ก็คือพี่เขาตอนใช้อ่ะมันเป็น warranty ศูนย์อยู่แล้ว พอครบ หมื่น กิโลก็คือจะเอาเข้าศูนย์ตลอด เป็นทุกๆ หมื่น กิโลนะคะ ที่สามารถตรวจสอบได้ ท่านไหนรับรถไปแล้วสามารถนำรถไปเช็คที่ศูนย์นะคะรถมีประวัติสามารถเช็คได้ แล้วก็สามารถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย ท่านไหนเอาไปตรวจพบแล้วนะคะว่า กรณีมีการกรอไมล์กับไมล์กอไมล์นะคะ เลขไมล์ไม่เดิมนะ ก็สามารถมาแจ้งได้เลย เรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวน หรือแม้กระทั่งมีการสับเปลี่ยนตัวเครื่องมา ตัวเครื่องไม่เดิม หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการประวัติตัดต่อโครงสร้าง รถคันนี้เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำตะแคงข้างลงข้างทางมานะคะ เรามีรับการเรื่องโครงสร้างด้วย ท่านไหนตรวจพบนะคะ ก็มาแจ้งได้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทรายจะพาชมนะคะ ชุดนี้คือมีหลายคันให้เลือกมากเลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน นะคะ เจ็ดสิบสองงวด ท่านไหนเครดิตดีเอาอัตราดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย สนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถตู้มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ แน่นอนตามปกคลิปตามหัวข้อคลิปเนาะก็คือคลิปเนี่ยจะคัดเฉพาะรถคันที่ไมล์ต่ำแสนเท่านั้น รถตู้หายากมากคันที่ไมล์ต่ำแสนใช้งานน้อยนะคะ แต่ความการันตีของบริษัทเพชรยนต์ก็คือเราไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กรอไมล์เป็นรถประวัติศูนย์นะคะ สามารถเช็คได้ทุกๆ หมื่น กิโลพี่เขาที่เคยใช้งานรถคันนี้เนาะก็จะเอาไปเข้าศูนย์ตลอดเพราะมันเป็น warranty ศูนย์อยู่แล้วนะคะ เวลาที่เขาใช้งาน ก็ตอนนี้ปลดประจำการมาละ warranty ศูนย์หมดแต่ก็ยังสามารถเช็ค รถที่ศูนย์ได้อยู่นะคะแล้วก็มี warranty หลังการขายสำหรับบริษัทด้วยนะคะอ่ะขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้เป็นคันแรกน่าจะหลายคันมากๆนะทรายเดินเช็คดูทั้งสองแถวเลย มีเยอะมากๆสำหรับไมล์ต่ำแสนนะคะ ไมล์ถึงแสนคือน้อยมากๆสำหรับที่นี่นะคะคันนี้คันแรก เก้าหนึ่งสามเจ็ด นะคะ ก็เป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน รถเกียร์แมนนวล คันนี้เป็นโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ ก็เป็นรุ่นเบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่งเบาะสวย ตึงๆฟูคันนี้เป็นเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตามสคบที่ตรงนี้คือจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นจะมีคนที่มาตรวจเราเนาะก็ถ้าตรงนี้ไม่ตรงกับตัวรถหรือว่าข้อมูลผิดเพี้ยน อันนี้คือเราจะสามารถโดนปรับได้เลย เพราะมันต้องแบบถูกต้องซื่อตรงนะคะสำหรับคันอันนี้ก็คือจะเป็นไมล์หนึ่งหมื่นอ่าแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบห้ากิโลนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคานี้เลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะก็สามารถจัดยอดได้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติลูกค้าเครดิตดีเนี่ยคือมันสามารถอัพยอดได้อีก บางท่านไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย แต่ถ้าในกรณีดาวน์ แปดหมื่น คลิปนี้ทรายจะขออนุญาตเริ่มต้นที่ดาวน์ แปดหมื่น ก่อนแล้วกันเนาะแต่ถ้าเครดิตดีจริงๆ มันสามารถออกรถแบบไม่ใช้เงินได้นะคะ ทักมาสอบถามกันได้เลย คันนี้ดาวน์ แปดหมื่น ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษลูกค้าเครดิตดีนะคะ ประมาณนี้อ่ะมาคันถัดไปนะคะคันนี้ขอไปเร็วๆนะ คันนี้ไมล์แสน แต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้หายากมากๆ คันนี้เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่านนะคะอ่ะมาคันนี้นะคะ คันนี้ก็ราคาดีไมล์น้อย คันนี้ทรายเคยรีวิวแบบเต็มคันไปแล้ว ถือว่าเป็นรถที่สภาพสวยมากคันหนึ่ง ตำหนิน้อยมาก แล้วก็เป็นรถที่อะไหล่เดิมทั่วทั้งคันสำหรับลูกค้าที่บางท่านอาจจะอยากได้รถที่ราคาดีกว่านี้อ่ะซื้อรถบ้านใช่ไหมคะ สามารถนำคลิปทรายไปดูเป็นตัวอย่างได้ว่าจุดนี้นะต้องเป็นแบบนี้ถึงจะเรียกว่าอะไหล่เดิมอะไหล่แท้ หรือจุดรางน้ำต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจะเรียกว่ารถที่ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาประมาณนี้สามารถนำคลิปไปเป็นตัวอย่างได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นอ่า Toyota Commuter เครื่องสามพันรถเกียร์แมนนวลปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันทะเบียน แปดแปดสี่หนึ่ง นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น แปดหมื่นห้าพัน กับอีก แปดร้อย กว่าๆนะคะสำหรับคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ดาวน์ แปดหมื่น เช่นเดียวกันผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ท่านไหนบ้างที่สามารถซื้อรถตู้กับเราได้แน่นอน ก็คือทุกอาชีพเนาะพ่อค้าแม่ขายนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเกษตรกรนะคะ ก็สามารถซื้อได้ พนักงานประจำท่านไหนที่มีเครดิตก็สามารถรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลย แต่ท่านไหนที่ไม่มีเครดิตไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไป ถ้ามาคุยกันก่อนได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ คือเราสามารถสู้ให้ท่านได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆ มันดิฟกันไม่เยอะนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทได้นะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะทรายฝาก LINE ไอ ดี ไว้ด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ LINE ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นะคะ หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ เบอร์นี้เลย หรือว่าจะแอดไลน์ผ่านเบอร์มาก็ได้นะคะ ไปคันถัดไปนะคะอ่า คัน คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ เครื่อง สามพัน รถเกียร์แมนนวลเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรุ่นเบาะผ้า สี่ แถว สิบสอง ที่นั่ง คันนี้นะ แปดเก้าสองหนึ่ง นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นสองพัน กิโลนะคะ เป็นรุ่นเบาะผ้า สี่ แถว สิบสอง ที่นั่งนะคะ ก็เป็นรถประวัติศูนย์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาเดิมเลย เจ็ดห้าเก้า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ดาว แปดหมื่น ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง งวดเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็เช่นเดียวกันแต่คันนี้ติดจองนะ เราจะผ่านไปก่อนนะคะ คันนี้ก็ไมล์น้อย ทะเบียนเลขสวยด้วย เจ็ดหนึ่งห้า นะคะ คันนี้นะคะจะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน โลนะคะ ข้ามแสนมานิดนึง แต่ว่าเป็นเบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่ง ขออภัยค่ะ เป็นเบาะหนัง สาม แถว เก้า ที่นั่ง เบาะทรงโซฟาใหญ่ ท่านไหนสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมทักแชทใส่มาได้เลย คันนี้สวยงามมากๆนะคะอ่ามาคันนี้นะคะ คันถัดไป เก้ สองแปดสาม นะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นสองพันแปดร้อย กับอีก สาม กิโลเท่านั้นเอง เป็นรุ่นเบาะผ้า สี่ แถว สิบสอง ที่นั่งนะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เกียร์แมนนวล ถ้าท่านไหนอยากได้เกียร์ออโต้ต้องย้อนกลับไปที่คันนู้นนะคะ คือตอนนี้มีแค่คันเดียว นานๆทีมีเข้ามาจริงๆสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ คันนั้นคือไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน โลนะ ราคา เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้ ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ แปดหมื่น ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด อัตราดอกเบี้ยพิเศษคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กับอีก สามร้อย บาทนะคะอ่ะสองคันนี้ท่านไหนกำลังเล็งหาหน้ายาวอยู่ คือคันนี้เป็นรถงานใหม่มือหนึ่งป้ายแดงเลย แต่ที่ได้มาจอดอยู่ที่นี่ก็คือเราเนี่ยมีการไปเบิกรถงานใหม่ป้ายแดงมาเนาะแล้วก็ตกแต่ง วี ไอ พี แบบเต็มระบบเลยนะคะ คันนี้คืออ่าเป็น Toyota Commuter นะคะ เครื่อง สองจุดแปด จี แอล รถปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ในส่วนของตัวสีอ่าบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นสีโทนแดงไวน์แดงนะคะ เดี๋ยวไซขึ้นรูปให้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบนวดนะคะ สั่งงานนวดแบบระบบต่างๆ สั่งเอนหน้าเอนหลังคือเป็นระบบทัชสกรีนด้านหน้า แล้วก็ตัวแอร์ภายในเป็นแอร์ไมโครบัสระบบแสงสีเสียงแบบจัดเต็มสุดๆนะคะสำหรับสองคันนี้เนาะคันฝั่งขวาคันฝั่งซ้ายนะคะสีบรอนซ์เงินจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ราคาแบบตัดสดนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือในราคาเนี้ยราคาซื้อสดเนี่ย ถ้าไปซื้อข้างนอกนะคะอาจจะมีค่าจดทะเบียนค่าแวตค่าโอนต่างๆเนาะแต่ถ้ามาซื้อกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ราคานี้ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีค่าจดทะเบียนฟรีแวตไม่เสียแวตนะคะแล้วก็ฟรีค่าโอนนะคะ จบได้เลยที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ วี ไอ พี แบบจัดเต็มพี่ได้คันนี้ไปนะ หรือจะเป็นคันสีขาวก็ได้นะคะ ลูกค้ารักลูกค้าหลงพี่อย่างแน่นอนเอาไปวิ่งงานอ่ะเนาะลูกค้าแบบชอบถูกใจแน่นอนนะ ภายนอกทรงแบบดูดีมันดูดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นหน้ายาวเนาะและที่สำคัญนะคะ งานใหม่ป้ายแดงรอของนานเป็นปีทรายขอรับประกันเลย เพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อรถตู้กับทรายหลาย ๆ คันนะคะ เนื่องด้วยปัญหาว่ารอหน้ายาวไม่ไหว คือออเดอร์รถไปตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะคะ จนตอนนี้ยังไม่ได้ของเลยนะสำหรับท่านไหนที่รีบใช้ของตกแต่ง วี ไอ พี ไปให้แล้วเรียบร้อยมาจัดที่นี่ได้เลยนะคะ ของพร้อมเสิร์ฟท่านไหนพร้อมมารับรถกลับบ้านได้เลย น้องๆรอจอดรอพี่อยู่ที่นี่แล้วนะคะในส่วนของสีขาวคันนี้สีสวยออร่ามากๆเป็น Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล เช่นเดียวกันรถปี สองพันยี่สิบสี่ โฉมใหม่ล่าสุดงานใหม่ป้ายแดง ตกแต่ง วี ไอ พี ไปให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ แต่ในส่วนของคันนี้คือ ในส่วนของช่วงหน้าก่อนเนาะช่วงหน้าฝั่งคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นช่วงกลางๆเนี่ยคือเขาจะมีแท่นชาร์จ wireless ไว้ให้ด้วยนะคะ wireless charger เนาะวางโทรศัพท์ก็สามารถชาร์จแบตให้ได้เลยนะคะ แบบดูดีทันสมัยมากๆ แต่ในส่วนของด้านหลังคือตัวสีบรอนซ์น่ะจะเป็น วี ไอ พี คู่หน้าปรับไฟฟ้าแค่ สอง ตัว แต่มันจะเป็นเบาะที่แปดที่นั่งเนาะแต่ว่าเป็นถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งด้านหน้าจะเป็นเบาะปรับ manual ธรรมดา แล้วก็มีสามที่นั่งแถวละสามที่นั่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็ภายในระบบแสงสีเสียงจัดเต็มเช่นเดียวกันฝ้าหลังคาเราบุให้ใหม่ด้านข้าง ด้านล่างนะคะ ปูด้วยพื้น ปูพื้นใหม่ให้นะคะ ด้านข้างมีพรมให้สวยงามสุด ท่านไหนสนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับรถตู้ วี ไอ พี สอง คันนี้งานใหม่ป้ายแดงขออนุญาตย้ำนะคะ ไม่ใช่สภาพป้ายแดงนะ คือเบิกใหม่ป้ายแดงมาให้พี่ๆเลยนะคะ ก็ติดต่อมาได้ ในส่วนของคันสีขาวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เช่นเดียวกันซื้อสดรับรถกลับบ้านไปได้เลยฟรีแวตนะคะ ไม่เสียแวตไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะแล้วก็ฟรีการจดทะเบียนนะคะแล้วก็ฟรีค่าโอนเนาะมารับน้องๆกลับบ้านไปได้เลยนะคะอ่ะกลับมาที่พี่ๆนะคะโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงกันอีกสักนิดนึงนะคะ แถวสองก็มีหลายคันนะที่เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะส่วนมากจะเป็นเบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่งเนาะอ่ะเรามาในส่วนของเบาะหนังกันบ้างนะคะ คันนี้ไมล์แสนหนึ่งนะ ไมล์แสนหนึ่งสนใจทักได้ แต่ว่าราคาก็ดีเช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะคันนี้เป็นเบาะหนัง อ่าสามแถวเก้าที่นั่งนะคะ เบาะทรงใหญ่ตัวม่านเรามีติดไปให้ครบๆคันนี้อาจจะแคบนิดนึงนะคะ ทะเบียน สองเก้าห้าศูนย์ นะ ก็เป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน รถปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเอง เป็นเบาะหนังทรงสวยๆ ทรงฟูๆเดี๋ยวทรายขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ จะเป็นภายในจะเป็นสีเทาสว่างนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด สอง ใบ ด้านข้างติดม่านไปให้แล้วครบๆคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ท่านไหนเครดิตดีคันนี้สามารถจัดยอดได้ท่วม รับรถแบบไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะคะ แล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะไปคันถัดไปนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ คือราคาดีแล้วก็ไมล์น้อยนะคะ จะอยู่มุมสุดนะ จะเป็นเพชรในโคลนตมของเรานะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ปกติเนี่ยราคาเขาจะนี่นี่เลย อันนี้คือถูกต้องอ่าเป็นกระดาษสคบนะคะ ข้อมูลรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีไม่ได้หรือเขียนผิดไม่ได้เลย ราคาเดิมนี่ตามนี้เลย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ราคาอยู่ที่ตอนตอนนี้นะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ไมล์ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโล เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่งนะ คันนี้เลขมาอ่าคันนี้ทะเบียน เก้าศูนย์สองหนึ่ง นะคะ สนใจสามารถติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับ วิดีโอนะคะพาชม เลขไมล์ต่ำแสนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะท่านไหนชอบคันไหนเป็นพิเศษสามารถติดต่อมาหาทรายได้เลยเดี๋ยวทรายถ่ายคลิปรีวิวแบบทั้งคันให้นะคะ หรือว่าคันไหนที่ทรายเคยถ่ายแล้วเดี๋ยวทรายจะส่งให้พี่ๆได้ดูแบบละเอียดละเอียดกันเลยนะคะ เรื่องอัตราดอกเบี้ย เรื่องค่างวด เรื่องค่าผ่อนทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ LINE ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับ Toyota Commuter ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านไหนชอบนะ ไม่ว่าจะชอบโฉมกันดั้มหรือจะชอบโฉมหน้ายาวนะคะทรายฝากกดไลค์นะ ท่านไหนถูกใจอยากให้กำลังใจกันก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ